สวัสดีครับ FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่น้องแอ้มชลธิชาทุกท่านพี่น้อง ตอนนี้ข่อยก็มาฮอด งานวัดหลักสี่ราษฎร์สโมสรเลยพี่น้อง ตำบลยกบัตรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร หาหม่องจอดรถบ่ได้ <laughs> ก็เลยมาจอดหลังเวที เดี๋ยวสิพายางเข้าไปเบิ่งบรรยากาศงานวัด อันหน้าเวทีกันพี่น้อง รถสิ ซอยแอลเอารุ่น มันต้องย่างอ้อมไปเพราะว่าข้างหลังเวทีเป็นคลอง เราก็เลยต้อง เดินอ้อมไปย่างอ้อมไปพี่น้อง โอ้งานใหญ่ครับวัดกะใหญ่ๆพี่น้องเลย อย่าส้นแอวข่อยเด้อ ข่อยแหงแอวบ่ดีอยู่
อะไรนี่ไง
มาหารอเบิ่ง งานวัดพี่น้องมาเบิ่งมาอยู่ โอ้ยมีแต่เด็กน้อย โอ้ยเด็กน้อย นี่ว่ารถไฟหน่อย บ้านผีสิงก็มีบ้านนี่
เรียกหนูว่า ตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๋าๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า ของแท้ของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้ของแท้จ้าตัวจริงจะมาจับของแท้จะไม่งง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 ลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกองแกงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกองแกงกิ๊ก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 ให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้
อ้าวรถนี่
หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มและไม่บางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้
มีแต่วัยรุ่น
ของแท้ของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงจะมาจับของแท้จะไม่งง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 ลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกองแกงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกองแกงกิ๊ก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 สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจับๆแล้วพี่จะยังไงดีคะถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่ไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ้า ของแท้ของแท้จ้าตัวปลอมหัวจ้าของแท้จ้าของแท้จ้าของแท้จ้าตัวจริงจะมาจับของแท้จะไม่งงงงงงงลูกกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกองแกงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกองแกงกุ๊กกิ๊กกิ๊กกิ๊กให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้เรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างนี้ก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หนุ่มและมันบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนู
หาทางเขาเวทีก็บ่เห็นบาดนี่ อ้อมมาไกลโพด เอามีกบพร้อมกบตัวบักเอฟเลย
ไปไปไปเร็ว
มีกบพร้อมบัดนี้ ใส่นอทางเขา เวทีเพิ่นยังบ่เปิดไฟเลยพี่น้องเอ้ย เวทีเป็นเวทีที่น้องแอมเคยขึ้นมาแล้ว 2-3 ครั้งแล้วพี่น้อง ลูกทุ่งบ้านไทยมิวสิก เพิ่นยังบ่เปิดไฟเลยพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศหน้าเวที แต่ว่าคนมาหลายแล้ว แฟนคลับแฟนเพลงมา ผู้ที่มาเที่ยวงานหลายแล้ว เพิ่นกะน่าจะเสียค่านั่งเก้าอี้ 20 บาทพี่น้อง หาเงินเข้าวัด หน้าเวทียังบ่เปิดไฟเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งจะยังบ่ 3 ทุ่มเลย ยังบ่ 3 ทุ่มเลย กะเวทีมาตรฐานคือเก่าพี่น้อง ลูกทุ่งบ้านไทยมิวสิก ก็ต้องรออีกประมาณชั่วโมงกว่าพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ 3 ทุ่มเลย น้องแอมขึ้น 4 ทุ่ม นี่ล่ะบรรยากาศหน้าเวทีประมาณนี้แหละพี่น้อง คนหลายแล้วนะ แต่ว่าไฟหน้าเวทียังบ่เปิดเลย ก็เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปหน้าตอนน้องแอมขึ้นเวทีแล้ว ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตแล้ว เฮาจั่งมาพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ